สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Armour Innovation และวันนี้เราจะพาไปรีวิวอาวุธยุคใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง FN P90 รุ่นปรับปรุงใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทย ซึ่งเป็นการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้นจากปืนกลเบาสำหรับป้องกันตนเองที่โด่งดังทั่วโลก เพื่อรองรับภารกิจยุคใหม่ของกองทัพไทยและหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่างๆ โดยเริ่มจากภายนอกของตัวปืนรุ่นอัปเกรดนี้ยังคงรูปทรง Bullpup สุดล้ำในแบบฉบับของ P เก้าสิบ แต่มีการเสริมโครงโพลิเมอร์ให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มระยะจับที่กระชับมือขึ้นพร้อมลายกันลื่นรูปแบบใหม่และติดตั้งรางเสริมแบบ modular รอบด้าน ให้สามารถติดกล้องเล็งไฟฉายเลเซอร์ หรืออุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ได้อย่างง่ายดายโดยไม่เพิ่มน้ำหนักเกินจำเป็น ตัวปืนยังถูกปรับสมดุลน้ำหนักให้ดีขึ้น จับถนัดกว่าเดิม และมีรางบนที่ยาวขึ้นรองรับกล้องเล็งยุคใหม่ได้หลากหลายกว่าเดิม เมื่อมาดูภายในกลไกหลักของรุ่น สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงใหม่ด้วยระบบ blowback ที่ลดแรงเสียดทาน เพิ่มการกระจายความร้อนทำให้ปืนทำงานได้เสถียรขึ้นแม้ยิงต่อเนื่องยาวนาน อีกทั้งวัสดุภายในยังได้รับการอัปเกรดให้ทนทานต่อการสึกหรอ ลดแรงสะท้อนกลับและทำให้การยิงราบเรียบมากขึ้น ช่วยให้ผู้ใช้งานควบคุมปืนได้ง่ายในทุกจังหวะขององค์การยิง ด้านประสิทธิภาพรุ่นใหม่นี้ยังคงใช้กระสุนความเร็วสูงขนาด ห้าจุดเจ็ด เอ็กซ์ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร แต่ผ่านการปรับปรุงลำกล้องใหม่เพื่อเพิ่มความเสถียรของกระสุน ทำให้รอยกลุ่มกระสุนแน่นขึ้น และมีความแม่นยำสูงขึ้นทั้งการยิงเดี่ยวและการยิงเป็นชุด จึงตอบโจทย์ทั้งการรบในระยะประชิดภายในเมืองและการปะทะในพื้นที่เปิดโล่ง สำหรับระบบความปลอดภัยรุ่นนี้ติดตั้งคันเซฟแบบสองข้างที่เข้าถึงง่าย ระบบไกที่ปรับปรุงให้ลดโอกาสการลั่นโดยไม่ตั้งใจ และโครงห้องลูกที่แข็งแรงขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงในสถานการณ์ใช้งานหนัก รวมถึงมีตัวบอกสัมผัสและแมกกาซีนแบบใหม่ที่ช่วยลดความผิดพลาดภายใต้ความกดดัน จุดเด่นที่ทำให้ P เก้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก โดดเด่น คือการผสมผสานโครง Bullpup ที่กระทัดรัด ควบคุมง่ายในพื้นที่แคบการยิงที่นิ่ง recoil ต่ำความจุแม็กสูง และความสามารถในการปรับแต่งที่หลากหลายให้เข้ากับทุกภารกิจ ซึ่งทำให้เป็นหนึ่งในปืน พี ดี ดับเบิลยู ที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ส่วนราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับพรีเมียมเนื่องจากเป็นรุ่นอัปเกรดทางทหารที่ใช้วัสดุและมาตรฐานสูง โดยราคาจริงอาจขึ้นอยู่กับสเปคและจำนวนการจัดหาแต่ละหน่วยงาน สรุปแล้ว FN P เก้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทย คือการยกระดับจากต้นแบบสุดคลาสสิกให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านความทนทานความแม่นยำความคล่องตัว และการใช้งานแบบ modular ทำให้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งและเหมาะสมกับการปฏิบัติการยุคใหม่อย่างแท้จริง และยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมอาวุธของไทยให้เทียบเท่าระดับสากลอีกด้วย